สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน ผมทดสอบ เรื่องเล่าของการถ่ายทอดสด ว่า เมื่อคืนนี้ผมพยายามถ่ายทอดสดผ่านช่องทางเนี่ยมันถ่ายทอดบ่ได้ ก็เลยบ่แน่ใจว่ามื้อนี้ การถ่ายทอดสดของผมมันเป็นจังไดแน่มันได้บ่ น่าสิได้อยู่อะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อเหรอ อืมบ่แน่ใจว่าไม่ได้เชื่อมต่อนี่คือหยัง ไม่ได้เชื่อมต่ออืม บ่ได้ เข้ามา ดูแลช่องนี้ นานแหละครับ ก็ปล่อยให้แอดมินดูแล ผมผมก็บ่ค่อยมีเวลามื้อนี้ก็เลยลองทดสอบลองเบิ่ง เพราะว่าถ้าเป็นไปได้ก็สิถ่ายทอดสดควบคู่กันไปกับช่องช่องใหญ่ บ่แน่ใจว่ามีคนเข้ามาเบิ่งบ่เดี๋ยวผมสิลองเปิดเบิ่ง ใน YouTube ของผมมันเนาะ ว่ามันสามารถสิเข้าได้บ่ อืม อืม ไม่มีการดูคดี ไม่มีการดูหนึ่งปีที่แล้วอืมว่าเป็นหนึ่งปีที่แล้วดิ ปีที่แล้วอืมว่าเป็นหนึ่งปีที่แล้วดิอ๋อ แสดงว่าถ่ายทอดสดได้อ๋อเอาเห็น เห็นเห็นแล้วครับรูปหล่อ <laughs> โอเค คุณวีรพลอ่ะทดสอบลองเบิ่งทดสอบลองเบิ่งว่าอันนี้เป็นช่องอิ่มใจที่ได้สู้เนาะ อ่าแน่คุณวีรพล ขอบคุณครับ จริงๆถ่ายทอดสดจะอยู่ประมาณสามทุ่มเลย มันนี่ก็เลยมาถ่ายทอดสดก่อน เอ้าหมดหมดขึ้นขนมปัง เดี๋ยวนะ คือดีว่าเรื่องของคดีที่น่าสนใจ เป็นคดีของ ตำรวจฟ้องตำรวจคือกันเป็นคดีของตำรวจสภ.บ้านเข้า ฟ้อง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีตรวจฉี่ตรวจหาสารเสพติด เอ่อบางทีคนในองค์กรเดียวกันก็บ่ได้เห็นเหมือนกันเสมอไปบางบางทีก็ กับมนุษย์เนาะมนุษย์เดินดินกิน ข้าวแกง กินลาบกินก้อย กินอาหารบ้านเฮานี่แหละมันก็มี ถูกบ้างผิดบ้าง ถูกต้องแล้วครับพ่อใหญ่เกรียงไกรคอยติดตาม คือคนอุดร อืม เอาต่อไปนี่ต่อไปนี่ทั้งทั้งช่อง YouTube ทั้งช่องเนี่ยนะครับช่องอิ่มใจที่ได้สู้ที่ซิมี่ ถ่ายทอดสดควบคู่กันไปกับช่องใหญ่ เป็นสองช่องจริงๆอยากถ่ายทอดทั้ง TikTok นะ ถ้าไปทั้ง TikTok เนี่ยคนสิเบิ่งหลายกว่า แต่ว่าถ้าบ่เห็นผมอยู่ในช่องอิ่มใจที่ได้สู้คุณวีรพลไปเบิ่งอยู่ในช่องใหญ่ได้ช่องเกรียงไกรไทยออนนะครับ อันนี้เป็นทดสอบซื่อๆมื้อนี้มาทดสอบว่าโอเค ว่าผม เออผมก็ผมก็เฮ็ดได้คือกันนั่นแหละ ปกติที่เฮ็ดบ่ใครได้ กด ไปกดมากดมากดไปเอ้ยมันได้อะ เออก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ คดีน่าสนใจเมื่อวานนี่ผมอ่านอยู่มันมีอยู่ยี่สิบสามหน้า แล้วก็มีเรื่องของ คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทย ที่ ประกาศให้ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ไปเมื่อวันที่สิบเก้า เมื่อวันพฤหัส คำสั่งนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทยที่ สี่สองเก้าทับสองห้าหกเก้า เรื่องห้ามออกใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวแบบป สิบสอง เป็นการชั่วคราว โดยปัจจุบันได้มีการนำอาวุธติดตัวไปในที่สาธารณะและก่อเหตุร้าย ทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน จนเป็นที่หวาดกลัวของประชาชนเป็นจำนวนมากอันส่งผลกระทบต่อสวัสดิภาพในด้านความปลอดภัยและเป็นการขัดต่อความ สงบเรียบร้อยของสังคมจึงเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนและครอบและความปลอดภัยสาธารณะ ลดอาชญากรรมและควบคุมสถานการณ์บ้านเมืองให้กลับมาเป็นปกติสุข สถานการณ์บ้านเมืองให้กลับมาเป็นปกติสุขจริงๆปกติปกติสุขอยู่แล้วนะ ไม่ใช่กลับมาเป็นปกติสุขไม่รู้ว่าผู้ใดร่างหนังสือ จึงสมควรออกคำสั่งห้ามออกใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวแบบปสิบสองเป็นการชั่วคราว อาศัยอำนาจตามความในมาตราหก วรรคหนึ่งและมาตราห้าสิบเจ็ดประกอบมาตรายี่สิบสองแห่งพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงออกคำสั่งห้าม ออกใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวแบบปสิบสองเป็นการชั่วคราว ทั้งนี้ให้มีผลบังคับมีกำหนดระยะเวลาหนึ่งปี นับตั้งแต่ วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป สั่งณวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อันนี้แหละสิ่งที่ผมสื่อสารเมื่อวานนี้ แล้วก็มีเรื่องเล่าของ คดีสำคัญ ที่ ศาลจังศาลอาญาจังหวัด ชัยภูมิ มีคำพิพากษา ร้อยตำรวจเอก ฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับสุดท้ายศาลท่านยกฟ้องโดยเหตุและผลที่ผมได้นำมา เสนอดังกล่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้ เดี๋ยวไปติดตามอันนี้ไปติดตามในช่อง YouTube ช่องใหญ่นะ ก็หลังจากทดสอบระบบแล้วครับ ปรากฏว่าบ่มีปัญหา เพราะฉะนั้นขออนุญาตปิดการถ่ายทอดสดไว้เดี๋ยวรอถ่ายทอดสดพร้อมกันสามทุ่มพอกันอีกสามสิบนาที ขอบคุณครับสวัสดีครับ